ครับ สวัสดีครับ โอ โอ แอล อี นะครับ อีกคลิปหนึ่ง อี พี หนึ่งนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ รหัสรุ่นนะครับ ชื่อว่า เอ ดี วี เหมือนกันนะครับ แต่เป็นรุ่นที่สี่นะครับ ADV ศูนย์สี่ อ่าทำไมถึงเรียก ADV ศูนย์สี่ นะครับ เพราะว่ารุ่นเนี้ย <coughs> มันเติมจากรุ่น ADV ศูนย์หนึ่ง มา ก็คือรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเวอร์ชั่นที่เป็นชุดสายไฟสามสเต็ป สว่างมากกระพริบซ้ายขวาแล้วก็กระพริบคู่นะครับสามสเต็ปนะครับ ส่วนกรงเหล็กมีเหมือนกันขายึดตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแค่สวิตช์นะครับอ่าเดี๋ยวให้ลองกล้องกลับมาดูที่สวิตช์ไหมอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ เพราะว่าคลิปเมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูสวิตช์ก็เลยให้ดูคลิปนี้ก็ได้นะครับนะครับ อันนี้เป็นคลิปอ่าเป็นสวิตช์ของ ADV ศูนย์หนึ่ง ส่วนส่วนตัวนี้เป็นของ ADV ศูนย์สี่ เห็นไหมครับ ปิดแล้วนี่อ่าตัวนี้นะนะครับ แบบนี้นะ เปิดปิดสามครั้งนะครับ การทำงานนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า เปิดปิดสามครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นสามสเต็ปนะครับ เป็นทรงเดียวกับ ADV ศูนย์หนึ่ง เลยนะครับ ก็ทรงเดียวกันนะครับ นี่เห็นไหมทรงเดียวกันขายึดเหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่ชุดสายไฟแล้วก็สวิตช์ควบคุมนะครับ ตัวไฟมีกรงเหล็กมีกาดเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แสงไฟก็เหมือนกันกับ ADV ศูนย์หนึ่ง คือ ถ้าเราเปิดปกติเนี่ย จะเป็นแนวระนาบนะครับ ไม่แยงตานะครับ แล้วพอปิดเนี่ย มันก็เห็นไหมครับ ช่วง V ช่วง V shape ที่ที่คลิปที่แล้วบอกว่าหน้ารถเนี่ยมันหายไป พอเราเปิดเนี่ย มันก็เติมขึ้นมาเต็มนะครับ นะครับ ชุดนี้เป็นชุดสามสเต็ปอ่า ประมาณนี้นะครับ ADV ศูนย์สี่ นะครับ รีวิวแบบ อ่ากระชั้นชิดหน่อยครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ แค่วงจรสามสเต็ปนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือกระพริบกระพริบซ้ายขวานะครับ เห็นไหมครับ อ่ากระพริบซ้ายขวานะครับ อ่า ประมาณนี้นะ นะครับ อย่างที่ให้ดูไปนะครับ แสงไฟก็มี cut off นะครับ cut off ก็อยู่เส้นหน้ารถพอดีเลย ประมาณนี้นะครับ แนว แนวเส้น cut off นะครับ เห็นไหมครับนี่ อยู่หน้ารถพอดีเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ไม่แยงตานะครับ แล้วก็สเต็ปนะครับ ก็เปิดปิดที่สวิตช์ได้นะครับ ในเวลาเราจอดฉุกเฉินนะครับ จอดข้างทางหรือว่าจอดรอเพื่อนร่วมทริปเพื่อนร่วมทางเนี้ยครับ ช่วยได้นะครับนี่ประมาณนี้นะ เห็นไหมครับ ดูสเต็ปนะ อันนี้คือสามสเต็ปนะครับอ่า นะครับนี่เป็น auto นะ เห็นไหมครับอันนี้เป็นแฟลชเลย นะครับอ่าอันนี้ก็ เปิดแช่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เปิดปิดเปิดปิดอย่างนี้นะ อันนี้จะเป็นแบบปั๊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 บซ้ายขวานะครับ นะครับอย่างนี้นะ อันนี้คือโหมด auto นะครับ เห็นไหมครับเป็นโหมด auto อ่าประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ทีเด็ดของเขาคือชุดสาม step นะครับ ตัวไฟเหมือนกับ ADV ศูนย์หนึ่ง ทุกประการนะครับนะฮะ นะครับอันนี้โหมดแฟลชเห็นไหมครับ ดูเต็มๆเลยนะครับนะประมาณนี้นะครับก็ รุ่น ADV ศูนย์สี่ นะครับตัวนี้นะครับเหมือนกับ ADV ศูนย์หนึ่ง ทุกอย่างนะครับต่างแค่ ชุดสายไฟรีเลย์และสวิตช์นะฮะกรงเหล็กมีมาเหมือนกันขายึดมีมาเหมือนกันต่างแค่ step ไฟนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ลงออนไลน์นะครับตัวนี้ขายหน้าร้านก่อนนะครับเพราะว่า กำลังทยอยทยอยนะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือว่าอยากได้ก็เอ่อ add ไลน์ผมที่ ในคลิปนี้ได้เลยนะผมจะทิ้งไลน์ผมไว้ให้นะครับแล้วก็หน้าร้านมาได้เลยตลาดบ้านหม้อนะครับเรื่องไฟสปอตไลท์เนี่ยต้อง Oak LED นะครับแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับร้านปานทิพย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็บริษัท Oak แอล อี ดี เลเซอร์ ไลท์ติ้ง นะครับตลาดบ้านหม้อ มาได้เลยนะครับผม